ไอ้เสื้อกั๊ก
สำหรับในทีมงานนะฮะ ขอระบงบ้านนา
เลือกพระนาคปกมาเลย อยู่น้ำ
ท่วมในฤดูฝน และปัญหาภัยแล้ง หรือภาวะการขาด
ก็จะเล่าให้ ท่านอธิบดีฟังสักนิดหนึ่งเอามือลงให้โยมหน้าตามสบาย ของอำเภอบ้านนานั้นเป็นที่ดอน นะก็จะลา หายไปหมด นะ ถึงเวลาคลองที่เห็นนี้ ก็เติมภาพนะภาพ
มาเยี่ยม นะครับ พื้นที่ที่เป็นเหมือนบ้านอีกแห่งหนึ่ง นครนายกก็เหมือนบ้านผม เพราะว่าได้มีโอกาส มาทำงานรับใช้
นะครับจตุปัจจัยแด่พระสงฆ์ทางด้านข้างครับครับ ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สามนะครับเปิดแล้วนะครับฝายมีชีวิตนะครับวัดช้างอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ
<laughs> ได้
หก ท่านด้วยกัน จะเป็นการมอบบนเวทีทั้งหมดครับผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกครับ นครนายกนะครับ ท่านเศรษฐชัยตยกุลท่านอำเภอบ้านนาครับ
ตายนึกว่าชื่อเจี๊ยบเป็นนายอำเภอ
ครับท่านที่รับไปประกาศท่านรอสักครู่หนึ่งนะครับ บ้านหมู่ที่2ตำบลบ้านนา ครับที่ทุกชุดนะครับ ตามด้วยประเภท ผู้ช่วยครูฝ่ายพอ ครับวันนี้เราขอบคุณเจ๊ทีมงานวิเชียรศิลป์นะครับจากอำเภอบ้านนาครับนะครับพระราชีสุเทพนะครับพระยมเห็นนะครับตั้งกอง พร้อมแล้วนะครับตั้งจิตอธิษฐานครับ สัพพะประทีปกระทง แม่คงคา มีความเมตตาต่อลูก ส่งน้ำในกาย กายจึงยืนยง สารพิษสะสมเน่าทุกไป วันนี้วันเพ็ญพระจันทร์ลอยเด่นเป็นสุภสมัยสมจงใจ นำมากราบไหว้พระแม่คงคา เทวาทรงฤทธิ์ซึ่งสิงสถิตทุกสายธารา ทั้งผีพาย